สภาพสวยมากนะครับเป็นรถลูกค้าเก่าผมเองนะครับเอามา turn รถกันไปนะครับบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับประวัติดีโครงสร้างสวยแล้วก็ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะด้วยนะครับ โตโยต้าเดิมหมดนะครับนี่ TRD ต่างๆนะครับบางคนถามว่าคันนี้ TRD แท้ไหม TRD แท้เลยนะครับผม เครื่องเสียง JBL รอบคัน นะครับ สวัสดีครับวันนี้แม็กนัมจากการ Pro Autocar นะครับมีรถสวยๆมาแนะนำครับวันนี้เป็น Toyota Fortuner TRD 2.8 ขับ 2 นะครับ Black Top ด้วยนะเป็นรถสีขาวหลังคาดำนะครับสภาพสวยมากนะครับเป็นรถลูกค้าเก่าผมเองนะครับเอามา turn รถกันไปนะครับบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับประวัติดีโครงสร้างสวยแล้วก็ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะด้วยนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับว่าเจ้า TRD Sportivo คันนี้นะครับสภาพเป็นยังไงบ้างออปชั่นต่างๆมีอะไรและราคาเท่าไหร่วันนี้ผมพามาชมกันนะครับผม Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo นะครับเป็นตัว TRD แท้จากโรงงานเลยนะครับปี 2017 จด 2018 นะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะรถเจ้าของเก่าเก็บสีมานะครับแต่ว่าการันตีเหมือนเดิมครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับบอดี้สวยพร้อมใช้งานนะครับโฟมไฟหน้าต่างๆสภาพดีไฟตัดหมอกสภาพสวยเลยนะครับผมล้อแม็กกับสเปคยางนะครับTRD คันนี้อาจจะมองแปลกตาไปนิดนึงนะเจ้าของเก่าทำสีล้อแม็กมาให้นะครับนี่ครับปัดมาใหม่เป็นสีดำนะสวยเลยนะครับดิสเบรกจานเบรกสภาพดีโช้คเป็นโช้ค TRD นะครับสปริง TRD แล้วก็ใส่ตัว sub tank ของ Hotbit มานะครับของโช้คไทยเนี่ยก็ทำให้รถมันเกาะถนนขับขี่ดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับยางเป็นยางฮันกุนะครับปี 2023 ทั้ง 4 เส้นนะครับสภาพสวยเลยนะครับคันนี้กระจกข้างนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นดำด้านนะครับหรือว่าเป็นตัว black top นั่นเองนะครับจะเป็นสีแบบนี้นะครับมีไฟ LED อยู่ตรงนี้นะครับบันไดข้างสีดำนะครับเท่ๆเลยนะครับกันศาสตร์มีให้ครบหลังคาดำเรียบร้อยนะครับ คันนี้ TRD แท้นะครับก็คือดูจากภายในก่อนนะครับ แผงข้างประตูนะครับจะเป็นดำแดงนะครับกระจกออโต้คู่หน้าครบนะครับรถมีทำสีเป็นก็ปกติแต่การันตีโครงสร้างสวยแน่นอนนะครับผมก็เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คสวยนะครับนี่ต่อกลมชัดเรียงสวยแบบนี้เลยนะครับบอดี้ไม่มีการเคาะมาเลยนะครับนี่ครับพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ายังไงก็ไม่มีเลยนะครับ ประวัติสวยประวัติตรงนะครับแล้วก็ดูสภาพเบาะครับเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะพร้อมใช้งานนะครับเบาะสวยเลยนะครับนี่โลโก้ TRD แท้ก็เครื่องเสียง JBL นะครับบางทีไปแต่งภายนอกเป็น TRD ได้แต่ข้างในแต่ง TRD ยากมากนะครับผมบอกเลยเนี่ยทั้งโลโก้ TRD เครื่องเสียง JBL ต่างๆนะครับมีครบหมดเลยนะครับผมสภาพสวยนะหลังคาสะอาดสะอาดนะครับ แม็กซ์ครับเพจ TRD Sportivo เดิมจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์ side airbag ต่างๆน็อตประตูบนล่างเดิมหมดนะครับประตูหลังฝั่งซ้ายนะ นี่นะฮะมาดูแผงข้างประตูกันนะครับ โตโยต้าเดิมหมดนะครับนี่ TRD ต่างๆนะครับบางคนถามว่าคันนี้ TRD แท้ไหม TRD แท้เลยนะครับผม นี่ครับ หลังคาต่างๆนะครับเม็ดอาร์คเม็ดสปอตต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยครับไม่มีเคาะทำใหม่เลยนะครับ เรารับประกันให้นะครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับ รถสวยนะครับเจ้าของเก่าดูแลรถดีมา turn รถของเราไปนะครับผมแล้วก็รถลูกค้าเก่าดูแลดีมากนะครับมั่นใจว่าสภาพสวยแน่นอนนะครับ นี่ฮะดูครับดูเบาะต่างๆแอร์เพดานต่างๆมีครบหมดนะครับสภาพสวยเบาะหนังเต่งตึงเลยนะครับ นี่เดิมๆหมดนะครับ ยางหลังฝั่งซ้ายก็ยางสเปคเดียวกันนะครับยางปี 2023 ทั้ง4เส้นแน่เห็นไหมล้อนี้จะไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้เจ้าของเก่ามีการติดสติกเกอร์ TRD แบบนี้มาให้ด้วยนะครับเท่มากอันนี้แต่งเพิ่มนะบอกว่าแต่งก็สวยนะครับสปริงก็จะเป็นสปริง TRD แท้โรงงานนะครับล้อแม็กขอบ 20 ของโตโยต้ามันเท่มากเลยนะครับดิสเบรก4ล้อครบแชสซีสวยไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมแล้วก็รถไม่เป็นสนิมนะครับเจ้าของเก่าอยู่ในกรุงเทพใช้งานในกรุงเทพนะครับโคมไฟท้ายจะดูดำๆหน่อยใช่ไหมครับเขามีการ wrap สติกเกอร์สี smoke มานะครับทำให้รถมันดูดุขึ้นอีกนิดนึงเลยนะครับผมนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ โลโก้ 2.8 ต่างๆ Fortuner นะฝาท้ายไฟฟ้ามีครบหมดนะครับมีกล้องหน้าหลังในตัวก็โลโก้ TRD Sportivo นะครับ ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่อยู่นะครับผมแล้วก็นี่ครับตามช่วงล่างใช่ไหมโช้คอัพเป็นโช้คอัพ TRD เห็นไหมครับจะมีโลโก้คำว่า Toyota TRD อยู่นะครับผมเท่ๆเลยปลายท่อสวยๆเลยนะครับ รถสวยนะครับเจ้าของเก่าดูแลรถดีนะครับผมแล้วก็นี่ครับสปอยเลอร์ท้ายนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3พร้อมครีบฉลามด้านบนนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดง่ายนะครับ นี่ครับมาดูกัน ฝาท้ายนะครับนี่ ฝาท้ายเดิมเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับพวกตามสภาพต่างๆนะ นี่นะครับตามตะเข็บต่างๆนะครับเมสปอตเดิมอยู่ครบหมดนะครับซ้ายขวาสภาพเดียวกัน เบาะ7ที่นั่งใช้งานได้จริงนะครับ ไฟต่างๆติดครบทุกดวงนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนี้จะมีแม่แรงตัวขันอยู่ฝั่งซ้ายนี้นะครับสภาพดีสภาพสวยนะมีพรมเข้ารูปให้แล้วนะครับเป็นพรม 3D นะครับ สวยเลยนะครับนี่ เปิดปิดได้ปกตินะครับ กล้องถลัง ต่างๆเดิมอยู่ครบหมดรถเป็นสีขาวมุกนะสีขาวมุกแล้วก็หลังคาดำนะครับเป็นขาวดำจากโรงงานเลยนะครับ สภาพไม่ต้องห่วงครับมั่นใจว่าสวยแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับผม ยางหลังฝั่งขวายางฮันกุกสเปคเดียวกันนะครับผมยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นล้อแม็ก TRD แท้จากโรงงานเขาเลยนะครับผม นี่ฮะโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะครับ นี่ตะเข็บต่างๆเดิมหมดนะครับให้ดูแบบนี้เลยนะครับถ้ารถมันชนมายังไงก็ต้องเคาะมาเนาะ แต่ว่าเนี่ยตามรอยต่างๆนะครับสวยงามมากนะครับ เบาะต่างๆเบาะด้านในนะครับผมนี่ แผงข้างประตูต่างๆ TRD Sportivo นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ฝั่งคนขับนะครับนี่ให้ดูก่อน น็อตบนล่างเดิมสติกเกอร์ไซส์ลมยางนะครับเดิมหมดแล้วก็ นี่ เม็ดอาร์เม็ดสปอตนะครับ เดิมหมดเลย เสากลางคันบนต่างๆต้องเดิมแบบนี้นะถึงจะเรียกว่ารถสวยนะครับผม เบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับไมล์ 200,000 กว่านะครับฟองน้ำนี่ผมทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับก็คือดูแลให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ รถพร้อมใช้นะครับไม่ต้องกลัวว่ารถจะทรุดจะโทรมเหมือนเจ้าของเก่าดูแลรถดีนะครับ นี่ครับ สภาพด้านในปุ่มสตาร์ท TRD นะครับพวงมาลัย TRD Sportivo แท้หมดนะครับเพราะว่าดำมันเดินด้วยด้ายแดงนะครับ สวยงามนะครับก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าตัวคันนี้ห้องเครื่อง 2.8 จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันนี่เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ รถเพิ่งล้างเสร็จนะเมื่อเช้าฝนตกนะครับผมนี่สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยพวกซิงเกอร์ต่างๆนะครับฝากระโปรงแก้มนะครับเก็บสีมาหมดแล้วจากเจ้าของเดิมนะครับผมซื้อมาผมไม่ได้แก้งานอะไรเลยนะครับ แต่ว่านี่ครับเพจตัวถัง เพจเดิมอยู่นี่นะครับผม สติกเกอร์มอก.นะครับ คานสวยนะ เนี่ยครับ ซ้ายขวาเนี่ยพวกฟอนต์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ฟอนต์โตโยต้านะครับเห็นไหมว่าฟอนต์คมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงแท้นะ เก็บสีมาจริงครับแต่ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงของโตโยต้าแท้เขาเลยนะครับผมตามจุดต่างๆนะครับ เจ้าของเก่าเก็บงานมาให้เราเรียบร้อยนะครับรับประกันได้หมดครับว่ารถสวยแล้วก็ไม่ชนหนักไม่มีความไม่นำท่วมประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ เครื่อง 2,800 ซีซีดีเซลคันนี้เป็นตัวขับ 2 นะ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่แต่งไม่จูนด้วยนะครับเจ้าของเก่าก็มีแค่ทำตัว โช้คมานะครับให้มันเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทำมาก็ได้ผลดีเลยนะครับทำให้มันเกาะดีขึ้นอีกเยอะเลย ประวัติดีประวัติสวยนะครับไม่มีแบบว่า ไปจูน dyno หรือไปจูน map มานะครับไม่มีเลยนะครับระบบพวกปั๊ม ABS เดิมอยู่ครบหมดนะครับกรองอากาศต่างๆเครื่องยนต์ดีเซลก็คือขับสนุกขับมันนะครับผมถือว่าได้รถสภาพสวยแล้วก็สภาพดีแน่นอนนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในครับว่าตัว TRD Sportivo ขับ 2 เนี่ยออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างไปชมกัน คันนี้ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เนี่ย โลโก้ก็จะขึ้น TRD Sportivo ตรงหน้าจอเรือนไมล์ก็จะเป็นไมล์เข็มสีแดงนะครับเป็นหน้าจอของ TRD แท้หมดเลยนะครับเครื่องเสียง JBL รอบคัน นะครับไฟต่างๆติดครบทุกดวงนะนี่เห็นไหม โอเคเลยแอร์เย็นมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะปรับก่อนหนาว นะครับเนี่ยคอนโซลกลางก็จะเป็นพวกลายคาร์บอน Kevlar นะครับข้างบนก็จะเป็นหนังดำตัดด้วยด้ายแดงนะครับผมสวยงามจอ Android เจ้าของเก่าติดมาให้นะครับผม จะเป็นเครื่องเสียงวิทยุต่างๆได้หมด ก็มันเล่น multifunction พวงมาลัยได้
จากน้องพีพีกฤษฏ์ครับ เลือกมาให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะ ทิ้งท้ายกันเลย
นี่นะครับแล้วก็กล้องข้างหลังในตัวนะครับกล้องชัดนะครับมันจะเป็นกล้องเดิมเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่พวกระบบเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ Eco Mode Power Mode มีหมดนะครับอ๋อคือบอกเลขไมล์คันนี้ไมล์ 224,000 กิโลนะครับประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้ก็เช็ค service ตรงทุกระยะนะครับเจ้าของเก่าดูแลรถดีจริงนะครับมา turn รถของทางร้าน Pro Autocar ไปคันหนึ่งนะครับเจ้าของเก่าก็ประทับใจในรถคันใหม่ของเขานะครับผมแล้วก็คันเก่าก็ถือว่าแบ่งปันกันใช้นะครับเอารถมา turn ให้เพื่อนๆของเราได้เอาไปใช้กันนะครับราคาประหยัดนะครับแล้วก็สภาพดีนะครับเจ้าของเก่ามั่นใจว่าดูแลรถดีแน่นอนนะครับก็ไปชมกันนะครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับบอกเลยว่าราคาถูกแล้วก็จับต้องได้แน่นอนนะครับไป ราคาจับต้องได้นะครับ Toyota Fortuner TRD Sportivo ขับ 2 คันนี้นะครับปี 2017 จบ 2018 นะครับราคาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคาดีใช่ไหมครับบอกเลยว่าราคาดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้รถสวยนะครับ ใครกำลังหาอยู่ไม่ควรพลาดนะซื้อเงินสดก็ไม่เสียแวต 7%นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ประวัติดีนี่คือดาวน์0 บาทได้เลยนะครับผม ดูแต่จังหวัดซื้อได้นะครับซื้อเงินสดจากไฟแนนซ์ได้นะครับก็แชร์ location มาไฟแนนซ์ผ่านเราก็บริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมสนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแบงค์น้ำมันก็เจ้า Toyota Fortuner TRD Sportivo ขับ 2 คันนี้นะครับปี 2017 จบ 2018 นะครับราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนั่นเองนะครับผมสนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ